วิธีสังเกตดูไม่ยาก 10 ข้อคู่รักที่ศีลไม่เสมอกัน สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันไป ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เมื่อศีลไม่เสมอกัน ปัญญาที่จะคุยกันก็ไม่เท่า คือคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ พานทะเลาะตลอด ทางแก้คือรักษาศีล รักษาใจของเราเองให้ดี ถ้าไม่ใช่ เขาก็ไปเอง แต่ถ้าใช่ เราเปลี่ยน เขาก็เปลี่ยน ชีวิตคู่หากเลือกคนไม่เสมอเรา แม้เราจะพยายามเปลี่ยนแค่ไหน แต่หากอีกฝ่ายไม่คิดเปลี่ยนก็ไปกันไม่ได้ เลือกใครมาเป็นคู่จึงไม่ได้ดูแค่ภายนอก แต่เพ่งดูภายใน ศีล สติ ปัญญา เพราะนี่จะทำให้อยู่กันนาน ชีวิตคู่คืออภัย เข้าใจ คุยกัน และพร้อมปรับแก้ไข นี่เขาเรียกชีวิตคู่ ไม่ใช่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว หากทำเช่นนั้นอยู่ฝ่ายเดียว ให้เรียกชีวิตเดียว ของคนคนเดียว เรื่องของความรัก เรื่องของชีวิตคู่ มันไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีวิธีคิดหรอกว่า คู่แบบไหนถึงจะไปกันรอด แบบไหนอยู่กันไม่ได้ หากไม่ได้ลองคบและเรียนรู้กันจริงๆ เรามาลองดู 10 ข้อเหล่านี้ที่เป็นสาเหตุลำดับต้นๆ ที่ทำให้คู่รักไปด้วยกันไม่ได้ ว่ามีสาเหตุอะไร 1. นอกใจ มีคำกล่าวว่า ความร่ำรวยพิสูจน์ใจชาย ความลำบากพิสูจน์ใจหญิง ก่อนที่คุณคิดจะมีคนใหม่ คิดถึงวันที่คุณเคยสัญญากันเอาไว้ แค่นี้คุณก็ยังรักษามันไว้ไม่ได้ คนต่อไปก็เหมือนเดิม ถมความอยากในใจของตนให้เต็มนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ต่อให้อยากเพียงใดก็จงรู้ละอาย อย่าให้ใครๆเขาว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ 2. นิสัยเข้ากันไม่ได้ นิสัยเข้ากันไม่ได้ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนชอบเที่ยวผับ ชอบแสงสี อีกคนไม่ชอบที่เสียงดังๆ หรือการพักผ่อนคือการได้นอนชิลๆอยู่บ้าน ส่วนอีกคนคือการได้ออกไปปาร์ตี้ พบเจอผู้คน แบบนี้ยังไงก็อยู่กันยาก 3. มุมมองด้านการเงินต่างกัน การใช้เงินที่แตกต่างกัน คือปัญหาใหญ่ในชีวิตครอบครัว ยกตัวอย่างเช่น ภรรยาอยากซื้อนู่นนี่นั่น ฝ่ายสามีก็ห้าม แม้มันจะเป็นเหตุเล็กๆ แต่ก็อาจบานปลายได้ในวันหนึ่ง โดยเฉพาะฝ่ายที่ต้องการใช้เงินนั้น เป็นคนที่หาเงินได้น้อยกว่า แล้วยังต้องไปเบียดเบียนรายได้จากอีกฝ่ายด้วย 4. อายุมากขึ้น รูปร่างที่เปลี่ยนไป หากอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่สนใจแต่รูปโฉมภายนอก ข้อนี้ก็จะกลายเป็นความลำบากของชีวิตคู่อีกคนไปเลยทันที หากคุณยอมรับในกฎของไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คุณก็จะมองที่ความดีของคู่ชีวิตมากกว่า อายุหรือรูปร่างที่เปลี่ยนไปตามช่วงอายุ ความไม่เหมือนเดิมของเขาหรือเธอ 5. คู่ชีวิตไม่สามารถมีลูกได้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน เพราะหลายๆคู่ต้องเลิกกันไป เนื่องจากอีกฝ่ายไม่สามารถมีลูกได้ 6. ความห่างไกล ชีวิตคู่หลายคู่ที่ต้องแยกย้ายกันไปทำงาน ทำให้ความรักความผูกพันเริ่มจืดจาง บางคู่ก็เข้าขั้นถึงกับเห็นสัจธรรมในชีวิตคู่ ในเมื่อมีแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วจะมีไปทำไม เราเลิกกันเถอะ จึงเป็นคำตอบของชีวิตคู่ 7. วิธีการเลี้ยงลูกต่างกัน ชีวิตไม่สามารถมีลูกได้อาจเป็นสาเหตุของการหย่า แต่การมีลูกแล้ว ทัศนะของการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกัน ก็อาจเป็นอีกสาเหตุก็เป็นได้ ลูกต้องเรียนอนุบาลนี้เท่านั้น ตกลงเวลาลูกทำผิด ตำหนิลูกได้ไหม คุณโอลูกมากเกินไป หรือต้องให้เงินลูกใช้เดือนละเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ ถึงจะให้ลูกมีแฟนได้ จะเรียนสายศิลป์หรือสายวิทย์ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ก่อนเช่นกัน พื้นฐานและแนวคิดในการดำเนินชีวิตของแต่ละครอบครัว 8. ปากไม่ดี ตอนที่คบหากันใหม่ๆ ต่างคนต่างก็ซ่อนลายเอาไว้มิดชิด พอใช้ชีวิตร่วมกัน ต่างฝ่ายต่างก็ปล่อยของที่เก็บเอาไว้อย่างเต็มที่ คำพูดที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของคู่ชีวิต วันหนึ่งพอได้ประจักษ์ด้วยตนเอง ก็อาจกลายเป็นอีกอย่าง ว่ากันว่าเวลาที่เราทะเลาะกับคนที่เรารักเราแคร์ เราจะสรรหาคำพูดที่แย่ๆ มาพูดให้ฝ่ายตรงข้ามได้ยิน เพราะเรารู้ข้อด้อยของคู่รักเราดี จำไว้นะ คุณสรรหาคำพูดที่เจ็บแสบที่สุด มาว่าให้คนที่คุณรักที่สุดฟัง พอเรื่องราวมันจบลง คนพูดนั่นแหละที่จะเจ็บแสบที่สุด 9. ชอบลงไม้ลงมือ เหตุการณ์เช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเจ็บร่างกาย หนำซ้ำยังเจ็บจิตใจจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ หากฝ่ายที่ลงมือให้หันมาพิจารณา หากผู้ที่ถูกกระทำคือพ่อแม่ของคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร 10. อุปนิสัยไม่ดี คู่ชีวิตมีอุปนิสัยในทางที่ไม่ดี เช่น ขี้เกียจทำงานบ้าน ไม่รักษาความสะอาดในบ้าน หรือไม่รับผิดชอบในหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่แก้ได้ยาก เพราะเป็นเหมือนนิสัยของอีกฝ่ายไปแล้ว ท้ายที่สุดแล้วหากไม่ยอมปรับตัว คงต้องลาจากกันไป นี่คือ 10 ข้อของคู่รักที่ศีลไม่เสมอกัน ทีนี้เรามาดูคนที่ศีลเสมอกัน วิธีการเลือกคู่ให้ดี ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเรื่องของการเลือกคู่ก็มีด้วยกันอยู่ 4 ข้อ 1. ศรัทธาเสมอกัน 2. ศีลเสมอกัน 3. จาคะเสมอกัน และ 4. ปัญญาเสมอกัน โดยข้อที่ 1 ศรัทธาเสมอกันก็หมายถึง มีความเชื่อ ความเลื่อมใสในศาสนา หรือสิ่งเคารพบูชาเดียวกัน รวมถึงมีความคิดเห็น จุดมุ่งหมาย และรสนิยมในทางเดียวกัน ไม่ขัดแย้งกัน แบบนี้เวลาอยู่ด้วยกัน จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือเถียงกันว่า ความเชื่อของตนดีกว่าเด่นกว่า น่าเลื่อมใสมากกว่า เพื่อเอาชนะความคิดของกันและกัน 2. ศีลเสมอกัน หมายถึงการมีพฤติกรรมมารยาทและประพฤติตนที่เหมาะสมสอดคล้องกัน รู้จักให้เกียรติกันและกัน ไม่ต้องยกตนข่มคู่ตัวเอง หรือไม่ประพฤติปฏิบัติต่างกันจนเกินไป แล้วทำให้ชีวิตคู่เป็นทุกข์ไม่ราบรื่น เช่น ฝ่ายหนึ่งขี้เหล้าเมายา ชอบเล่นการพนัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งคอยห้ามปราม ไม่ชอบการดื่มเหล้าและสิ่งผิดกฎหมาย เช่นนี้ชีวิตคู่ก็ไม่มีความสุข ความประพฤติไม่ตรงกัน ขัดแย้งกัน อยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็เรียกว่าศีลไม่เสมอกัน 3. จาคะเสมอกัน หมายถึงการสละสิ่งของและความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น หากเป็นเรื่องของความรักและชีวิตคู่ก็คงจะเป็นเรื่องของความมีน้ำใจ ใจกว้าง โอบอ้อมอารีในระดับเสมอกัน รู้จักเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาที่เหมาะควร รวมทั้งการให้แก่คู่รักและการทำทานแก่ผู้อื่นด้วย หากว่าจาคะไม่เสมอกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัว ขี้เหนียวขี้งก ชีวิตคู่ก็คงจะอยู่กันยาก และ 4. ปัญญาเสมอกัน ในข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในระดับเดียวกัน จบปริญญาวุฒิเท่ากัน แต่ปัญญาในที่นี้หมายถึงมีความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญที่เกื้อหนุนกันและกันได้ดี รู้ดีรู้ชั่ว รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ รวมถึงคอยรับฟัง เข้าใจในเหตุผลของกันและกัน และเป็นคู่คิดช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่ต้องเผชิญ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ